อ่ะเรามาเจอกันนะคะเราต้องทำไงกันก่อนคะเด็ก แล้วก็สวัสดีใครอีกคะ วันนี้นะคะคุณครูยุ้ยมีกิจกรรมสนุกสนุกมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะนี่วันนี้คุณครูยุ้ยมีแทนแทนอะไรคะกล่องอะไรลูก กล่องปริศนานั่นเองวันนี้คุณครูยุ้ยมีกล่องปริศนา มาให้เด็กๆดูด้วยแล้วภายในกล่องปริศนา มีของอยู่ในนี้ด้วยเดี๋ยวจะหาตัวแทนเด็กน่ารักออกมาสัมผัสกล่องปริศนาดีไหมคะ ดีครับใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวส่องกล้องหาคนน่ารักก่อนคนน่ารักนั่งตัวตรงอ่ะ เด็กผู้หญิงเข้าบ้านค่ะปรบมือเข้าบ้านหน่อยโอ้โหนั่งเรียบร้อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวคุณครูหยุยจะให้เข้าบ้านสัมผัสสิ่งของที่อยู่ในกล่องปริศนาโดยที่ดูได้ไหมคะ ไม่ดูนะคะอ่ะเข้าบ้านเอามือล้วงเข้าไป อ่ะแล้วจับดูซิ จับดูค่ะ ไม่เอาออกมานะคะจับจับดูเป็นไงคะของใน ในกล่องนี้จับแล้วรู้สึกยังไงบ้างลูก ดังๆพูดดังๆเพื่อนไหม แข็งแข็งเอาจับอีกซิจับอีกซิมีลักษณะแข็งแข็ง มีอะไรอีกไหม แล้วหนูรู้สึกยังไงอีกบ้างคะ อ่ะเอามือออกอ่ะรู้สึกยังไงอีกบ้าง แข็งอย่างเดียวเลยเหรอ อ๋อใช่อ่ะปรบมือให้เข้าบ้านหน่อยค่ะ อุ๊ยหาอีกสักคนที่มาสัมผัสของปริศนา อ่ะแม็กนัมเชิญค่ะปรบมือแม็กนัมหน่อย อ่าแม็กนัมพร้อมที่จะ สัมผัสของที่อยู่ในในกล่องนี้ไหมคะ อ่าพร้อมนะห้ามแอบดูนะ อ่าแม็กนัมจับดูสิ อ่า เป็นไงสิ่งของที่อยู่ในกล่องนี้มีมีกี่อย่างลูกหนูคิดว่ามัน ฮะ หนูจับโดนสิ่งของมีกี่อย่างนะ สองอย่างเลยเหรอเพราะว่ามันสัมผัสกันอยู่มันดังก็แก๊กก็แก๊กอ่ะแม็กนัมรู้สึกยังไงบ้างคะจับของแล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง แข็งแข็งแล้วยังไงอีกลูก รู้สึกแข็งแข็งอย่างเดียวเลยเหรอ อ๋ออ่ะอ่ะปรบมือให้น้องแม็กนัมหน่อย อ่าเพื่อนสองคนบอกว่าสิ่งของที่อยู่ในของในกล่องเนี้ยนะมันแข็งแข็ง แล้วแม็กนัมก็บอกอีกว่าสิ่งของใน กล่องปริศนาเนี่ยมีอยู่สองอย่างอุ้ยจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวหาตัวแทนอีกหนึ่งคนสิมาดูสิอุ๊ยอุ๊ยอย่าดิ้นนะคะอย่าดิ้น อ่า เชิญน้องโดโด้ค่ะปรบมือให้โดโด้หน่อย อ่าไม่ต้องเขินอายอ่ะโดโด้สัมผัสสิ เออ ครูจะถามโดโดว่าโดโดคิดว่าสิ่งของในกล่องเนี้ยมันคืออะไรคะ
คือซ้อนครับ
ฮะ
ซ้อน
โดโดคิดว่าเป็น
ช้อน
โดโดบอกว่าคิดว่าเป็นช้อนอะเอามือออกเออเพราะมันมันรู้สึกยังไงโดโด
แข็งแข็งครับ
แข็งแข็ง รูปร่างมันเป็นยังไงรู้ไหมว่ารูปร่างมันเป็นยังไงช้อน อ่าไม่ต้องปรบมือแล้วค่ะ เป็นไงคะ แข็งแข็งใช่ไหมคะอ่ะโอเคเชิญน้องโดโดไปนั่งค่ะ อ่ะ พร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังลูก อ่าพร้อมที่จะฟังเฉลยแล้วใช่ไหมสิ่งของสิ่งแรกอุ๊ยโดโดจะทายถูกหรือเปล่า สิ่งของสิ่งแรกชึบ แข็งกัน ใช่ช้อนไหมคะ ใช่โดโดตอบถูกไหมถูกอ่ะลักษณะของช้อนเป็นยังไง ฮะแข็งแข็งใช่ไหมคะนี่ ช้อนมีไว้ทำอะไรลูก
กินข้าว
เอาไว้กินข้าวนะคะเอาไว้รับประทานอาหารใช่ไหมอ่าสิ่งแรกก็คือช้อนนะคะเอาอีกอันนึงอุ้ย คืออะไร รถ รถอะไรเนี่ย
รถเล่น
รถของเล่นอ่ารถของเล่นเขาไว้ทำอะไรลูก
เล่น
เอาไว้ เล่นใช่ไหมคะนี่เอาไว้เล่นแบบนี้เลยอ่ะเด็กๆมองดูของทั้งสองสิ่งนี้สิคะ มันเป็นยังไงลูกมันเหมือนกันไหม
ไม่
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันยังไงคะ ช้อนมันเป็นยังไงคะ
แข็ง
แข็งแข็งแล้วเขาไว้ทำอะไรลูก
เอาไว้กินข้าว
เอาไว้กินข้าวแล้วอันนี้ล่ะ
เอาไว้เล่น
เอาไว้เล่นเหมือนกันไหม
ไม่
ไม่เหมือนใช่แล้วค่ะอ่ะนะคะเด็กๆคะสิ่งของทั้งสองสิ่งนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะ ช้อนนี่เขาไว้ทำอะไรลูก
กินข้าว
เอาไว้กินข้าวรับประทานอาหารแล้วรถล่ะคะ
เอาไว้เล่น
เอาไว้เล่นสิ่งของทั้งสองสิ่งไม่เหมือนกันช้อนเอาไว้ใช้รับประทานอาหารแต่รถเอาไว้เล่นเอ๊ะแล้วเราเอารถไปตักข้าวได้ไหมลูก
ไม่
ไม่ได้เพราะรถมันคือของอะไรคะ
ของเล่น
ของเล่นใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะรถมันคือของเล่นเราก็ต้องเล่นให้ถูกวิธีเอาไปใช้ผิดประเภทได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะคะเอ้าส่วนช้อนเป็นยังไงคะ เอาไว้รับประทานอาหารนะคะแล้วเราเอาไปเล่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะเออถ้าเราไปใช้ผิดวิธีเป็นไงอาจจะทำให้เป็นยังไงได้คะ
สกปรก
สกปรกไปกินข้าวก็ไม่ได้เกิดอันตรายอีก เออใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นนะคะ ของสองสิ่งนี้ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือของเล่นและอันนี้คือของใช้ นะคะ อ่าเด็กๆคะวันนี้ นี้คุณครูหยุยก็มีกิจกรรมสนุกสนุกมาให้เด็กๆเล่นด้วยเด็กๆคนไหนอยากเล่นบ้างคะ อ่า กิจกรรมนี้มีชื่อว่า แยกให้หน่อยนะ เออโดยนะคะคุณครูหยุยค่ะอ่านลงลงได้แล้วค่ะ นะคะโดยที่คุณครูหยุยมีกติกาว่าจะให้เด็กๆไปตามหาสิ่งของที่เป็นของใช้ แล้วก็เป็นของเล่นให้เด็กๆเลือกมาหนึ่งอย่างนะหนึ่งคนให้เลือกมาหนึ่งอย่างเท่านั้นถ้าเด็กคนไหนเอาของเล่นก็คือเลือกของเล่นกี่ชิ้นคะ หนึ่งชิ้นถ้าเด็กคนไหนจะเอาของใช้ในห้องเรียนให้เลือกมากี่ชิ้นคะ หนึ่งชิ้นให้ไปตามหาสิ่งของที่อยู่ในห้องเรียนของเรานะคะอันที่เป็นของเล่นและของใช้นะคะอะไรก็ได้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆมาจำแนกช่วยกันได้หรือไม่ได้คะ อ่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปหยิบสิ่งของกันเลย เด็กๆไปตามหาสิ่งของกันมาแล้วใช่ไหมลูก อ่า เดี๋ยวต่อไปคุณครูหยุยนะคะจะให้เด็กๆนะคะออกมาทีละคนค่ะมาแนะนำดูซิว่าสิ่งของที่เด็กๆนำมาเนี่ยมันชื่อว่าอะไรแล้วมันเป็นของเล่นหรือว่าของใช้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันแยกให้หน่อยนะคะโดยคุณครูหยุยมีป้ายสองป้ายนะคะอ่าเด็กๆมองเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่าเด็กๆคะตัวหนังสือสีชมพูตรงนี้เขาอ่านว่าของเล่นเด็กๆพูดตามค่ะ
ของเล่น
อ่าสัญลักษณ์ก็คือจะเป็นรูปภาพของเล่นแบบนี้นะคะส่วนตัวหนังสือสีฟ้าๆตรงนี้เขาอ่านว่าของใช้
ของใช้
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 อ่ารูปภาพก็จะเป็นของใช้ต่างๆเลยนะคะเดี๋ยวจะให้มาจำแนกให้หน่อยค่ะว่าเด็กๆสิ่งที่เด็กๆหยิบมาเนี่ยมันคือของเล่นหรือว่าของใช้นะคะโดยที่สีชมพูเป็นของ
เล่น
เล่นสีฟ้าเป็นของ
ใช้
ถ้าคนไหนหยิบของเล่นมาก็เอามาวางตรงข้างหน้าตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้
อ่าฝั่งนี้เลยถ้าใครหยิบของใช้มาก็เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมลูก
ได้
อ่าเดี๋ยวคุณครูหยุยนะคะจะให้เด็กๆออกมาหน้าชั้นเรียนแล้วก็บอกสิว่านะคะสิ่งของที่หยิบมามันคืออะไรและเป็นของเล่นหรือของใช้ช่วยกันจำแนกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะได้หรือไม่ได้เอ่
ได้
ย อ่าคนแรกเลยอ่าน้องคิมค่ะเชิญ อ่าคิมมาบอกเพื่อนๆสิว่าคิมหยิบอะไรมาคะ
กรรไกรครับ
อ่ากรรไกรเป็นของเล่นหรือของใช้ลูก
ของใช้
อ่าของใช้ต้องวางตรงไหนคะอ่าเชิญวางเลยอ่าต่อไปแม็กนัมค่ะ อ่าแม็กนัมหยิบอะไรมาลู
หยิบสีครับ
หยิบสีสีเป็นของเล่นหรือของใช้คะ
ของใช้ครับ
โอ้วางตรงไหนเอ่ยอ่ะสไปซ์สไปซ์เชิญค่ะสไปซ์ โอ้สไปซ์หยิบอะไรมาเอ่ย โอ้ถาดเอาไว้ทำอะไรลูกถาด อ่ากินข้าวถาดเป็นของเล่นหรือของใช้ครับสไปซ์
ของใช้
อ๋ออ่ะเชิญเลยค่ะเชิญวางได้เลย อ่า ต่อไป ฟิวหญิงค่ะเชิญฟิวหญิงหยิบอะไรมาคะอ่ะมานำเสนอให้เพื่อนดูซิ ฟิวหญิงหยิบอะไรมาคะ ของเล่นเอาของเล่นวางตรงไหนลูกวางตรงไหนเอ่ยช่วยคุณครูหยุยทำหน่อยสิอ่า นาวาค่ะเชิญ อ่านาวาเดินทางนี้ครับ อ่านาวาหยิบอะไรมาคะ หยิบของเล่นเอาตรงไหนวางตรงไหนคะของเล่นช่วยคุณครูหยุยจำแนกหน่อยสิ เออเอาต่อไปฟิวชายเชิญครับ ฟิวชายหยิบอะไรมา
รถของเล่นครับ
โอ้วางตรงไหนรถของเล่นอ่ะช่วยคุณครูอยู่จำแนกหน่อยเร็ว โอเค อ่ะน้องโดโด้ครับโดโด้ หยิบอะไรมาเนี่ย โดโด้หยิบอะไรมา
ครับ
บอกเพื่อนๆสิ
กระเป๋าครับ
อ่าหยิบกระเป๋ากระเป๋าเป็นของเล่นหรือของใช้นะ
ของใช้ครับ
เอาวางตรงไหนครับของใช้ เอา เอาข้าวหอมค่ะข้าวหอมข้าวหอมหยิบอะไรมาเนาะมาบอกคุณครูสิ หยิบอะไรคะพูดดังๆอ่าของเล่นวางตรงไหนอ่ะไปช่วยแยกสิคะ อ่าต่อไปตี น้องตีเชิญตีหยิบอะไรมาเนี่ย หยิบอะไรลูก
กระเป๋า
แทมโบลีนเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไรลูก อ่ะตอบเร็วๆๆๆเพื่อนๆรอฟังอยู่ค่ะ เอาไว้เคาะใช่ไหมคะเออเป็นของเล่นหรือของใช้ลูก
ของเล่น
ของเล่นเอาวางตรงไหนครับ วางตรงไหนเอออ่ะต่อไปข้าวปั้นค่ะข้าวปั้น โอ้ข้าวปั้นหยิบอะไรมาเนาะหยิบอะไรลูก
หยิบแป้ง
หยิบแป้งโอ้แป้งเป็นของเล่นหรือของใช้คะ
ของใช้
อ่าของใช้วางตรงไหนเอ่ย อ่าต่อไปนาวินค่ะเชิญน้องนาวิน น้องนาวินหยิบอะไรมาคะ แก้วเป็นของเล่นหรือของใช้คะ อ่าวางตรงไหนนาวินช่วยวางให้ดูหน่อยโอเค โอ้โหเด็กๆทุกคนวางครบแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ อ่ะนะคะเด็กๆคะต่อไปนะคะมาช่วยคุณครูหยุยนับซิว่าของเล่นและของใช้เนี่ยมันมีจำนวนทั้งหมดกี่ชิ้นช่วยได้ไหมคะ อ่าเดี๋ยวนับไปพร้อมกันเลยดีไหมเอาเริ่มจากของเล่นก่อนเลยอ่ะช่วยคุณครูหยุยนับหน่อย หนึ่ง สามสี่ห้า โอ้มีของเล่นทั้งหมดกี่ชิ้นคะ ห้าชิ้นเอ้าเดี๋ยวมาดูฝั่งของใช้จึ๊บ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 เอ้าช่วยคุณครูอยู่นับหน่อยหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกมีจำนวนทั้งหมดกี่ชิ้นคะ อุ้ยเท่ากันไหม ไม่เท่ากันเลยใช่ไหมคะของเล่นมีกี่ชิ้นนะ กี่ชิ้นห้าชิ้นส่วนของใช้มีทั้งหมดกี่ชิ้น หกชิ้นนั่นเองไม่เท่ากันเลยใช่ไหมคะอ่ะเป็นไงเด็กๆคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นของใช้แล้วเป็นไงคะวันนี้กิจกรรมของคุณอยู่สนุกไหมคะ สนุกมากๆเลยนะคะอ่ะเด็กๆก็ได้ทราบกันแล้วว่าของเล่นกับของใช้นะคะมีความแตกต่างกันใช่ไหมลูกอ่า เราสามารถเอาของใช้มาเล่นได้ไหม
ไม่
ไม่ได้แล้วเราเอาของเล่นเอาไปใช้ได้ไหมลูกก็ไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นของใช้และของเล่นนะคะเราควรที่จะใช้ให้ถูกวิธี นะคะโดยเฉพาะ ของใช้ที่เป็นของมีคมเช่นอะไรคะ
กันไกร
กรรไกรเนี่ยคมไหมลูกกรรไกรเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ตัดกระดา
เอาไว้ตัดกระดาษเด็กๆไม่ควรที่จะเอามาเล่นนะคะ
ษ